ไปดูการปราบปรามเฝ้าระวังลักลอบการขนแรงงานเข้าชาติเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะคะการเฝ้าระวังก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นภารกิจหลักที่ทางกองทัพบกไม่ได้ละเลยค่ะอย่างในพื้นที่ชายแดนล่าสุดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจยึดไอซ์ล็อตใหญ่น้ำหนักกว่า 1,000 กิโลกรัมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ายาเสพติดที่ลักลอบเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ที่จังหวัดหนองคายพลตรีบุญยศิลป์ พาดกลางผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัดประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดได้แถลงผลการจับกุมนายวรรณบุญทองดีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับของกลางเป็นยาไอซ์จำนวน 1,000 กิโลกรัมรถตู้ทะเบียนฮนกฮูกบใบไม้ 5448 กรุงเทพมหานครหลังจากสืบทราบมาว่าขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติพยายามที่จะลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านได้มีการสนธิกำลังทหารหมวดเคลื่อนที่เร็วที่ 1 กองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่ 2 กองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่กระจายกำลังกันเข้าไปดักซุ่มอยู่รอบๆพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็ไปพบกลุ่มชายฉกรรจ์อยู่ประมาณ 5 คนค่ะกำลังช่วยกันลำเลียงกระสอบขึ้นมาจากเรือนำมาวางไว้บนฝั่งทางเจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบพอชายทั้งหมดเห็นเจ้าหน้าที่ต่างก็รีบวิ่งลงเรือขับข้ามแม่น้ำโขงไปที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างรวดเร็วทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่นะคะแล้วก็ไปพบกระสอบ 20 ใบมีไอซ์บรรจุอยู่ภายในกระสอบน้ำหนักรวมถึง 1,000 กิโลกรัมแล้วก็พบรถตู้สีขาวที่จอดอยู่ในสวนยางพาราแต่ว่าไม่พบคนขับคาดว่าเป็นรถที่เตรียมไว้สำหรับลำเลียงยาเสพติดทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมคนขับรถตู้ได้ในเวลาต่อมาแล้วก็นำของกลางทั้งหมดส่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ